บรรยากาศรอบทีมชาติไทยในช่วงก่อนศึกสำคัญกับศรีลังกากลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วประเทศ การเตรียมทีมตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยรายละเอียดมากมาย ทั้งในแง่ของสภาพร่างกายของนักเตะ แท็กติกที่ต้องปรับและโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ให้ไวที่สุด ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เวทีแข่งขันจริงที่มีความสำคัญในระดับภูมิภาค บวกกับกระแสฮือฮาล่าสุดจากฝั่งสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนที่ประกาศกำหนดการแข่งขัน AFF 2026 ออกมาเป็นทางการทำให้เรื่องราวรอบทีมชาติไทยยิ่งคึกคักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า แฟนบอลจำนวนมากจึงเฝ้ารอว่าการซ้อมก่อนฟัดศรีลังกาครั้งนี้จะส่งสัญญาณอะไรบ้างให้เห็น ก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่จะวนกลับมาอีกครั้งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ทีมชาติไทยเริ่มต้นการซ้อมในบรรยากาศที่ดูผ่อนคลายแต่แฝงด้วยความจริงจัง นักเตะหลายคนเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจจากสโมสรและต้องเร่งฟื้นสภาพร่างกายให้กลับมาพร้อมที่สุด ขณะที่ทีมงานสตาฟโค้ชต่างใช้โอกาสนี้ในการประเมินความพร้อมอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฟิตเทคนิคหรือความเข้าใจเกมของผู้เล่นแต่ละตำแหน่ง การซ้อมถูกออกแบบให้เข้มข้นขึ้นทีละระดับ เริ่มจากการเรียกความฟิตพื้นฐาน ไล่ไปจนถึงการจำลองสถานการณ์จริงที่คาดว่าจะเจอในนัดพบศรีลังกา จุดสำคัญที่ทีมโค้ชให้ความสนใจเป็นพิเศษคือการปรับเกมรับที่ยังมีรอยรั่วให้เห็นในช่วงหลัง รวมถึงการสร้างสรรค์เกมรุกให้หลากหลายขึ้นเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เดาเกมได้ง่าย ประเทศศรีลังกาแม้จะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นทีมแกร่งระดับแนวหน้าในเอเชีย แต่ก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะวินัยในการตั้งโซนรับและการโต้กลับที่ค่อนข้างรวดเร็ว ทีมไทยจึงไม่สามารถนิ่งนอนใจได้แม้แต่น้อย ในช่วงแรกขององค์การเก็บตัวสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการมุ่งเน้นเรื่องความเข้าใจร่วมกันของผู้เล่นเป็นอันดับต้นๆโค้ชชุดนี้ให้ความสำคัญกับการเคลื่อนที่เพื่อสร้างพื้นที่ว่าง การรับส่งบอลรวดเร็วและการประสานงานที่ลดความผิดพลาดในพื้นที่สุดท้าย นักเตะหน้าใหม่หลายคนที่ถูกเรียกเข้ามาเสริมทีมต่างพยายามแสดงศักยภาพเต็มที่เพื่อยึดตำแหน่งในทีมชุดหลัก การเข้าซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ชื่อดังช่วยให้พวกเขาเห็นมาตรฐานที่ถูกคาดหวัง และสร้างแรงกระตุ้นภายในทีมมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันแกนหลักที่มีประสบการณ์สูงหลายคนก็รับบทผู้นำในสนาม ช่วยปรับจังหวะช่วยสื่อสารและให้คำแนะนำกับรุ่นน้องอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ถือเป็นภาพที่ส่งผลเชิงบวกต่อบรรยากาศภายในทีมอย่างมาก แม้การซ้อมจะเป็นไปด้วยดีแต่ก็ยังมีโจทย์บางอย่างที่ต้องเร่งแก้ โจทย์แรกคือการจบสกอร์ที่ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน แม้จะมีการสร้างโอกาสมากมายแต่ความเด็ดขาดในกรอบเขตโทษยังไม่คงเส้นคงวาเพียงพอ ทีมงานจึงต้องเพิ่มการซ้อมในลักษณะกดดันและจำลองสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับเกมแข่งจริง เช่นการเล่นในพื้นที่แคบการยิงจังหวะเดียวหรือการประสานงานระหว่างกองหน้ากับกองกลางที่ต้องคมและแม่นยำขึ้น อีกโจทย์สำคัญคือความต่อเนื่องในเกม ทีมไทยมักมีช่วงเวลาที่เกมไหลลื่น แต่บางช่วงกลับชะงักจนทำให้คู่แข่งตั้งหลักได้ง่าย การแก้จุดนี้จำเป็นต้องผ่านทั้งการปรับจังหวะในเกมและการเสริมความมั่นใจให้กับผู้เล่น ด้านเกมรับโค้ชให้ความสำคัญกับจังหวะประกบตัวและการยืนตำแหน่งให้รัดกุมขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องรับมือกับทีมที่เล่นบอลยาวและใช้การต่อบอลเร็วเข้าทำอย่างศรีลังกา การรักษาระยะห่างระหว่างลายกลางกับแนวรับถูกเน้นเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดช่องว่างที่ถูกโจมตีได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีการซ้อมสูตรตั้งเตะ ทั้งในเกมรุกและเกมรับซึ่งเป็นจุดที่ทีมชาติไทยยังสามารถพัฒนาได้อีกมาก เนื่องจากในการแข่งขันระดับทีมชาติ แม้รายละเอียดเล็กน้อยอย่างลูกนิ่งก็สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ เมื่อบวกกับข่าวใหญ่ที่แฟนๆพูดถึงอย่างการประกาศกำหนดวันแข่งขัน AFF 2026 ที่เพิ่งปล่อยออกมาทำให้ประเด็นการเตรียมทีมยิ่งถูกโฟกัสมากกว่าเดิม ทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนยังคงเป็นรายการที่แฟนบอลไทยผูกพันและคาดหวังสูงเสมอ แม้จะมีเสียงถกเถียงหลากหลายเกี่ยวกับรูปแบบการแข่งขันในยุคใหม่ แต่ความต้องการเห็นทีมชาติไทยกลับไปยืนหนึ่งในภูมิภาคยังคงชัดเจน ประกาศกำหนดวันแข่งขันล่วงหน้าช่วยให้สมาคมฟุตบอลไทยสามารถวางแผนการเตรียมทีมได้สอดคล้องยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่อง การเก็บตัวและการเลือกผู้เล่นให้เหมาะสมกับระบบการเล่นใหม่ที่จะพัฒนาในช่วงปี 2 ปีต่อจากนี้ กระแสโซเชียลเองก็แทบไม่หยุดนิ่ง แฟนบอลจำนวนมากพูดคุยกันทั้งในด้านลบและบวก บางคนเชื่อว่าศึกกับศรีลังกาคือโอกาสดีสำหรับทีมชาติไทยในการคืนความมั่นใจและประกาศศักยภาพให้เห็นอีกครั้งหลังผลงานช่วงหลังมีทั้งขึ้นและลง ขณะเดียวกันบางคนยังเป็นห่วงในประเด็นแท็กติกที่ยังไม่ลงตัว และกังวลว่าหากไม่เร่งแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อถึง AFF 2026 ซึ่งความกดดันสูงกว่าเดิมหลายเท่า ทีมอาจเจอปัญหาซ้ำเดิมความคาดหวังและเสียงวิจารณ์เหล่านี้ล้วนส่งผลต่อทีมไม่มากก็น้อย แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้ทั้งโค้ชและนักเตะต้องทำงานหนักยิ่งขึ้น การซ้อมก่อนพบศรีลังกาครั้งนี้ยังถูกออกแบบให้มีเกมภายในทีมแบบจริงจังเพื่อดูจังหวะการเล่น รวมถึงวัดว่าผู้เล่นคนใดตอบสนองแท็กติกได้ดีที่สุด จุดนี้ทำให้ภาพรวมของทีมเริ่มเห็นเค้าโครงความพร้อมมากขึ้น นักเตะหลายคนแสดงความมั่นใจและเริ่มปรับเข้ากับระบบใหม่ได้ดี บางคนอาจยังต้องเพิ่มความสม่ำเสมอ แต่ความพยายามก็เริ่มเห็นผลชัด การเก็บตัวในช่วงนี้จึงถือเป็นการสร้างฐานที่สำคัญสำหรับทั้งเกมนัดสำคัญและทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในอนาคต บรรยากาศในสนามซ้อมยังเต็มไปด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่เดินทางมาชม ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้เห็นคนไทยจำนวนมากยังคงให้การสนับสนุนทีมชาติอย่างอบอุ่น นักเตะแทบทุกคนออกมาขอบคุณแฟนๆหลังจบการซ้อมพร้อมบอกว่าแรงเชียร์เหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้น ยิ่งใกล้วันแข่งขันเท่าไรความคึกคักก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย บางคนถึงขั้นเตรียมตั๋วเครื่องบินเพื่อไปตามเชียร์ถึงสนาม หากเกมนี้จัดขึ้นในต่างประเทศแสดงให้เห็นว่าความรักต่อทีมชาตินั้นเข้มข้นเพียงใด ศึกที่จะพบศรีลังกาอาจไม่ได้เป็นเกมที่ถูกมองว่าโหดที่สุด แต่ก็เป็นเกมที่สำคัญมากต่อโมเมนตัมของทีมชาติไทย หากคว้าชัยชนะพร้อมฟอร์มที่น่าประทับใจ ทีมจะได้รับกำลังใจอย่างมหาศาลและส่งสัญญาณว่าการเตรียมทีมครั้งนี้มาถูกทาง แต่หากผลออกมาไม่ดีเท่าที่หวัง ก็จะเป็นคำเตือนว่าต้องเร่งปรับแก้ก่อนจะสายเกินไป โดยเฉพาะเมื่อ AFF 2026 อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมและทุกทีมในอาเซียนต่างพัฒนาฝีเท้าอย่างก้าวกระโดด จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือโฟกัสของทีมต่อผู้เล่นดาวรุ่ง ในช่วงหลังทีมชาติไทยเริ่มเปิดพื้นที่ให้แข้งรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น การแข่งขันที่เข้มข้นในทุกตำแหน่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อการพัฒนาในระยะยาว ผู้เล่นรุ่นใหม่มีความเร็วความกระหายและความมุ่งมั่นส่วนผู้เล่นตัวเก่าก็มีประสบการณ์และความนิ่ง เมื่อผสมผสานอย่างลงตัวอาจช่วยยกระดับทีมให้เล่นได้หลากหลายและยืดหยุ่นมากขึ้นในเกมสำคัญ ภาพรวมขอองค์การเก็บตัวก่อนปะทะศรีลังกาจึงเต็มไปด้วยทั้งความหวัง ความท้าทายและความมุ่งมั่นการซ้อมที่เข้มข้นยังคงเดินหน้าต่อไปอีกหลายวัน ทุกคนรู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าทีมกำลังก้าวไปข้างหน้าหรือยังติดอยู่กับปัญหาเดิมๆและยิ่งเมื่อเสียงกลองศึกของ AFF 2026 ดังมาแต่ไกลการเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ยิ่งสำคัญกว่าที่เคย การฝึกซ้อมทุกนาทีการปรับแท็กติกทุกครั้งและทุกการประชุมทีมอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดอนาคตของฟุตบอลไทยในเวทีภูมิภาค และเมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญหน้าศรีลังกาจริง แฟนบอลทั่วประเทศก็พร้อมจะส่งแรงใจให้กับผู้เล่นทุกคน ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรความรักและความผูกพันของคนไทยต่อทีมชาติก็ยังคงเป็นพลังที่ขับเคลื่อนวงการฟุตบอลให้เดินหน้าต่อไปเสมอ เสียงเชียร์ที่ดังก้องในสนามหรือหน้าจอคือเครื่องยืนยันว่า ฟุตบอลไทยยังคงมีอนาคตและมีผู้คนคอยสนับสนุนไม่เคยขาดสาย ความหวังใหม่กับเป้าหมายใหญ่รออยู่เบื้องหน้า ทั้งในเกมกับศรีลังกาและ AFF 2026 ที่กำลังจะมาถึงการเดินทางของช้างศึกยังไม่จบและเส้นทางต่อจากนี้ย่อมเต็มไปด้วยเรื่องราวให้แฟนบอลได้ติดตามอย่างลุ้นระทึกต่อไป